ไหนวะไหนวะเหมือนยังวะ
โคตรเหมือนเลยว่ะดูนี่
โอ้โคตรเหมือนเลยว่ะเอางี้เดี๋ยวกูให้มึงห้าร้อย
ห้าร้อย
เออ
ทำไมได้อย่างงี้ดีวะ
อืม
มามามากูสอยมึง
เออเออ
เขายังเขายัง
เออเข้าแล้วเข้าแล้วเข้าแล้ว
มามามาสแกนสแกน
เออ ไปยังไปยัง
เออเข้าละ เขาหน้ามีงานง่ายๆแบบเนี้ยเรียกกูนะเว้ย
เออ
เออกูไปแล้ว
โอเค โอ้ เสร็จกูแน่คราวนี้ หวานเจี๊ยบเลย
ชื่อ ไหน
จ๊ะเอ๋ จะรีบไปไหนจ้าน้องสาว โอ้ ดูคลิปนี้ก่อนสิ นั่นแน่แน่แน่ ถ้าคลิปนี้หลุดออกไปเนี่ย ชื่อเสียงของน้องจะเป็นยังไงล่ะ ไหนจากครอบครัว ไหนจากคนรู้จักอีก
เออ พี่ ฉันขอร้องพี่ลบคลิปฉันเถอะนะไม่งั้นฉันเสียชื่อเสียงมากแน่ๆเลยอ่ะขอร้องนะพี่นะ
ถ้าน้องกลัวชื่อเสียงของน้องเสียหายเนี่ย นู่นตามพี่ไปห้องน้ำสิจ๊ะ
ไม่ไปอ่ะพี่ไม่ไปไม่ไปบอกว่าไป
ไปเถอะนะ ไว้กับชื่อเสียงของน้องเนี่ยคุ้มยิ่งกว่าคุ้มซะอีกไปเถอะนะ
เอ้ยบอกไม่ไปไม่ไป
ไปเถอะนะ เดี๋ยว นี่มึงอย่าลืมนะว่าคิวของมึงเนี่ยคือวันเสาร์ถ้ามึงไม่มาหากูแล้วก็ กูรับประกันได้เลยว่าครอบครัวและเพื่อนร่วมงานมึงเนี่ยได้เห็นคลิปนี้แน่ บายบาย ทีเนี้ยวันจันทร์ถึงวันเสาร์ก็มีแล้วเว้ยเหลือแค่วันอาทิตย์วันเดียวก็จะครบเจ็ดวันแล้วเว้ย สวัสดีจ้ะน้องสาว เออพี่มีคลิปให้น้องสาวดูด้วยนะจ๊ะ ดูคลิปนี้ก่อนสิจ๊ะ
เฮ้ย เฮ้ยพี่เอามานะพี่ เอามือถือมานะเอามือถือมา เอ้ยพี่หนูขอร้องแล้วพี่ เออลบคลิปหนูเถอะนะพี่ถ้าถ้าแฟนหนูมาเห็นแฟนหนูถอนหมั้นหนูแน่เลยพี่
ถ้าน้องอยากให้พี่ลบคลิปนี้เนี่ย น้องก็ไปห้องน้ำกับพี่สิจ๊ะ
พี่ไม่ไปห้องน้ำได้ไหมพี่ เดี๋ยวเดี๋ยวน้องเปิดโรงแรมข้างนี้ให้พี่
โรงแรม โรงแรมเลยเหรอวะเออได้จ้ะได้จ้ะได้จ้ะ
ไปพี่
จ้ะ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  แหมแหมแหม น้องชอบแบบนี้ก็ไม่บอก
แล้วพี่ชอบไหมคะ
ชอบมากๆเลยครับ เฮ้ย นี่พวกมึง มาได้ไงเนี่ยอยากบอกนะว่าพวกมึงเป็นเพื่อนกันน่ะแล้ว นี่พวกมึง เอาไอ้ของพวกนี้มาด้วยทำไมอ่ะ อยากบอกนะว่า
ใช่ ก็มึงชอบรังแกคนอื่นมากไม่ใช่เหรอ เดี๋ยวกูเนี่ยจะทำให้มึงรู้เองว่าการขืนใจมันเจ็บแล้วก็แสบขนาดไหน
ไม่ต้องพูดเยอะจัดการเลย
เฮ้ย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 
โอ้ย ชาคิดไม่อยู่อ่ะ กูทำเองก็ได้วะ เสร็จกูละ โอ้ กูต้องจับไอ้คนละเมิดรัฐภาพอาจารย์ ผมยังไม่ได้ทำอะไรเลยนะครับ
ไม่ได้ทำอะไรหลักฐานคามือขนาดเนี้ย
จับมันไปเลยค่ะคุณตำรวจ
นี่แค่เลเวลหนึ่งยังช่างขนาดนี้เลยเหรอถ้าเลเวลสองนี่ไม่ตายหาไปเลยหรือไงจำไปแล้วของคุณตำรวจอย่าให้มันไปทำแบบนี้กับใครอีกไอ้กระจอก
ครับ ไปไปทำไมคุณตำรวจไป ไปคุณตำรวจไป
สำเร็จ